พระตำหนักคำหยาด พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาหลายฉบับมีความปรากฏได้ว่า ปีมะโรงโทศกเดือนแปดข้างขึ้น พุทธศักราช สองพันสามร้อยสาม กรมขุนพรพินิจ พระเจ้าอุทุมพร เสด็จลงเรือพระที่นั่งออกไปณวัดโพธิ์ทองคำหยาด ทรงผนวดแล้วเสด็จกลับเข้ามาอยู่ณวัดประดู่ดังแต่ก่อน แสดงให้เห็นว่ากรมขุนพรพินิจ ได้เสด็จมาผนวดซึ่งพระองค์จะต้องมาประทับที่พระตำหนักคำหยาดแห่งนี้แน่นอน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จทอดพระเนตรพระตำหนักคำหยาดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบ และทรงมีพระราชวินิจฉัยดังปรากฏในพระราชหัตถเลขาเรื่องเสด็จลำน้ำมะขามเฒ่าว่า พระตำหนักนี้คงได้สร้างเมื่อขุนหลวงบรมโกศเสด็จประพาสตามแถบเมืองอ่างทองเนืองเนืองจนถึงได้เสด็จพระนอนขุนอินทรประมูลถึงสองครั้งทรงปฏิสังขรณ์ทั้งพระนอนจักรีและพระนอนขุนอินทรประมูลที่ตำหนักคำหยาดนี้คงได้สร้างไว้เป็นที่ประทับเสด็จออกมาเนืองเนือง ข้อมูลจากกรมศิลปากร พระตำหนักคำหยาด ปัจจุบันเป็นโบราณสถานตั้งอยู่ในเขตวัดร้าง ชื่อว่าวัดโพธิ์ทอง ตำบลคำหยาด อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง พระตำหนักคำหยาดเป็นพระตำหนักของสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร หรือขุนหลวงหาวัด พระมหากษัตริย์องค์ที่ สามสิบสอง บางแห่งนับว่าเป็นพระองค์ที่ สามสิบสาม ราชวงศ์บ้านพลูหลวงแห่งกรุงศรีอยุธยา พระตำหนักหลังนี้เป็นพระตำหนักที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่ประทับระยะหนึ่งก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับวัดประดู่ทรงธรรม พระตำหนักคำหยาดอยู่ถัดจากวัดโพธิ์ทองไปทางทิศตะวันตกประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร พระตำหนักตั้งโดดเด่นอยู่กลางทุ่งนา ก่อด้วยอิฐถือปูนขนาดกว้าง สิบ เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร สภาพปัจจุบันมีเพียงผนังสี่ด้าน เครื่องบนไม่มีเหลือ ยกพื้นสูง มีใต้ถุน และเจาะช่องใต้ถุน เป็นรูปประตูโค้งแหลมตามแบบที่นิยมมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีมุกย่อกระเปาะด้านหน้าทางทิศตะวันออก ด้านศิลปกรรม เช่นลวดลายประดับซุ้มจารนำหน้าต่าง มีมุกเด็ดด้านหน้าและด้านหลัง ภายในทาดินแดงปูพื้นกระดาน ข้อมูล จากวิกิพีเดีย สารานุกรมเสรี พระตำหนักศักดิ์สิทธิ์นิมิตมาศ ชื่อคำหยาดหยาดอยู่หมู่ไม้ร่ม ทุ่งโพธิ์ทองนองถิ่นดินอุดม ทั้งข้าวปลานาสมร่มโพธิ์ทอง ตำหนักนาในพระบรมโกศ ไปสมโภชพระใหญ่ไสยาสน์สอง พระโอรสโปรดเกศทิ้งเพศครอง สมณเพศผ่องพ้นพองไผ่ ทุ่งโพธิ์ทองคำหยาดประสาทสี ไม่สิ้นที่สิ้นถิ่นแม้สิ้นสมัย ตำหนักร้างกลางทุ่งรุ่งแรงใจ ทุ่งข้าวไม่เคยร้างอ่างทองแท้ ถึงหน้าน้ำน้ำฉ่ำทุ่งคำหยาด เอาพายพาดเรือพลางทางเกี้ยวแก้ ดอกสโหนกลางทุ่งนาช่างสารเน คำหยาดแม่หยาดค่ำฉ่ำหัวใจ ประพันธ์โดย เนาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ที่มาหนังสือเขียนแผ่นดิน